สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เฉลยข้อสอบคัดเลือกนะเควิทปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะข้อสอบละม้าย ให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี อยู่ในระบบพิกัดฉาก โดยมีจุด A พิกัด ศูนย์ ศูนย์ จุด B พิกัด แปด ศูนย์ มีจุด C อยู่บนเส้นตรง y เท่ากับ mx ลบสี่ โดยมีระยะ เอ ซี เท่ากับ สิบ หน่วย และ m ความชันเนี่ยมากกว่าหนึ่ง พื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากับ สามสิบสอง ตารางหน่วย จงหาค่า m ก็คือค่าความชันตัวนี้ คิดเลขช้าๆนะ ทีละขั้นทีละตอนนะสำหรับพ่อแม่คุยกับลูกเรื่องเลข เขียนพิกัดฉากนะ x y พลอตจุด ศูนย์ ศูนย์ จุด A พลอตจุด B แปด ศูนย์ จุด C ยังไม่รู้เป็นตัวแปรก่อน โจทย์บอกว่านะ พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี A B C C อยู่บนหรืออยู่ล่างก็ได้นะ เท่ากับ สามสิบสอง ตารางหน่วยนะหนึ่งส่วนสองคูณฐาน เอ บี คูณสูง พอเราให้พิกัด C คือ x ศูนย์ y ศูนย์ ความสูงก็คือระยะห่างจากแกน x ไปยังจุด C ติดค่า absolute ไว้ก่อนนะ เพราะว่าความสูงอาจจะ C อยู่ด้านบนก็ได้ C อยู่ด้านล่างก็ได้ แทนค่าคำนวณแล้วนะค่าสมบูรณ์ของ y ศูนย์เท่ากับแปด แปลว่า y ศูนย์เท่ากับแปดหรือลบแปด นี่เงื่อนไขนี้ใช้แล้วนะ สีแดงอันนี้ ถัดไประยะ เอ ซี เท่ากับ สิบ หน่วย นะ เอ ซี กำลังสองก็ หนึ่งร้อย นะ A พิกัด ศูนย์ ศูนย์ C พิกัด x ศูนย์ y ศูนย์ เพราะฉะนั้นระยะห่างก็เป็น นะ x ศูนย์กำลังสองบวก y ศูนย์กำลังสอง y ศูนย์กำลังสองคือ หกสิบสี่ มัน x กำลัง x ศูนย์กำลังสอง สามสิบหก นะ x ศูนย์อาจจะเป็นบวกก็ได้ลบก็ได้บวกลบหก ก็แปลว่ามีจุดที่เป็นไปได้อยู่ สี่ จุดคือ หกแปด ลบหกแปด ลบหกลบแปด แล้วก็หกลบแปด เดี๋ยวเราตรวจสอบกันว่าจุดไหนถูกต้องนะ A ศูนย์ ศูนย์ B แปด ศูนย์ นะ เส้นตรง x ศูนย์ y ลบสี่เนี่ย y เท่ากับ mx ลบสี่ เดี๋ยวนี้นะ x ศูนย์ y ลบสี่ ผ่านจุด D เส้นตรงสีเขียวความชัน เป็นลบนะสำหรับคนที่คุ้นเคยกับเส้นตรงเอียงด้านซ้ายเอียงด้านขวา สีแดงความชันเป็นลบนะ ถ้าไม่กล้าสรุปก็ใช้สูตรกัน เส้นสีแดงเนี่ย แปดลบด้วยลบสี่หารด้วยลบหกลบศูนย์ ความชันเป็นลบสองตัดทิ้งไปแล้วเพราะว่า m ต้องมากกว่าหนึ่ง เส้นสีเขียวเอียงแบบนี้นะถ้าคุ้นเคยก็สรุปเลยแหละความชันติดลบทิ้งเลยนะแต่ถ้าไม่คุ้นเคยก็ดูสูตรกัน ลบแปดลบด้วยลบสี่หารด้วยหกลบศูนย์ความชันเป็นลบสองส่วนสาม ตัดทิ้งอีกเพราะว่า m มันไม่มากกว่าหนึ่ง นะมีสี่เส้นหายไปสองเส้นละ เส้นสีดำหรือว่าเส้นสีน้ำเงินนะ เราก็ตรวจสอบเลยนะเส้นสีดำนะ ลบสี่ลบด้วยลบแปดหารด้วยศูนย์ลบด้วยลบหก คำนวณแล้วสองส่วนสาม ตัดทิ้งอีกแล้วนะ การถ้าสอบจริงตัดทิ้งไปสามเส้นแล้วก็เลือกเถอะนะเส้นที่เหลือ ความชันคือสองนะหรือไม่ก็คำนวณนะ ลบสี่ลบแปด หารด้วยศูนย์ลบหกก็คือ จุดนี้กับจุดนี้นะเส้นตรงเอียงแบบนี้ความชัน บวกสอง คำตอบข้อนี้ก็เป็น m เท่ากับสอง นะพบกันใหม่ข้อต่อไป สวัสดีครับ